ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
คุณมีเพลงฮิตติดหูไหมครับ สวัสดีครับพบกับผม Chatchawan Sangpreedeekorn และรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน วันนี้นะฮะเป็นครั้งหนึ่งนะฮะที่ผมอยากจะลองชวนคุยเรื่องที่ไม่มีสาระดูนะครับแต่ว่าจริงๆก็มีสาระแทรกๆนิดนึงนะฮะแต่ผมว่ามันเป็นเรื่องเบาๆนะฮะที่เป็นเรื่องที่เราอาจจะรู้แล้วไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตของเรามากมายนะครับนั่นก็คือเรื่องของเพลงที่มันติดหูของเรานะฮะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยมีประสบการณ์นี้ในการที่อยู่ๆนะฮะไปได้ยินได้ฟังเพลงเพลงหนึ่งมานะครับแล้วก็มันไม่สามารถที่จะสลัดออกจากหัวของเราไปได้โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับผมเริ่มลองเล่น TikTok นะฮะแล้วมันก็จะมีเพลงจังหวะแบบสั้นๆนะฮะหรือว่าเพลงแบบที่เป็นท่อนบางท่อนนะฮะแล้วมันก็ติดหัวของเราอยู่ทั้งวันเลยนะฮะซึ่งบางท่อนเนี่ยก็ไม่มีเนื้อร้องนะครับแต่ว่ามันก็ตึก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 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอยู่ในหัวของเราตลอดเวลาวันนี้ก็เลยไปอ่านเจอบทความมานะครับว่าวิธีนะฮะในการที่เราจะสามารถกำจัดเพลงที่มันติดอยู่ในหัวของเราเนี่ยนะฮะให้ออกไปได้โดยที่เรื่องราวที่ผมอ่านมานะครับมาจากเว็บไซต์ The Matters นะครับเขาบอกว่าอาการที่เพลงมันติดหูเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนเลยนะฮะโดยมันมีศัพท์เรียกด้วยนะครับเป็นภาษาอังกฤษว่า earworm หรือที่แปลว่าหนอนที่มันไชหูอยู่นั่นเองนะฮะอันนี้แปลได้เห็นภาพมากๆว่าเพลงมันไชหูเราอยู่นะฮะมันดุกดิกดุกดิกนะครับไม่ยอมไปไหนสักทีนะฮะโดยที่เขาบอกว่าการที่เกิด earworm ขึ้นเนี่ยนะครับมันมีหลายปัจจัยมากๆเลยนะฮะซึ่งเกิดจากในตัวของเราเองรวมไปถึงช่วงเวลาในการที่เราฟังเพลงนั้นด้วยอย่างเช่นในบางเทศกาลนะครับอย่างสงกรานต์เนี่ยนะฮะเราก็จะคุ้นหูนะฮะติดหูกับเพลงที่แบบวันนี้เป็นวันสงกรานต์นะฮะหรือว่าช่วงคริสต์มาสนะครับก็อาจจะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับคริสต์มาสนะฮะเกี่ยวกับซานตาคลอสนะฮะก็อาจจะเยอะหน่อยในช่วงเทศกาลนั้นๆนะครับ และเนื่องจากอาการนี้นะฮะเขาเป็นกันทั่วโลกนะครับก็เลยเป็นข่าวดีนะฮะที่มีคนศึกษาถึงวิธีการในการที่จะแก้ปัญหา earworm ที่เกิดขึ้นกับตัวของเราซึ่งวิธีการจะมีอะไรบ้างนะฮะไปฟังกันเลยครับ วิธีการแรกเลยนะฮะเขาบอกว่าให้เราลองเคี้ยวหมากฝรั่งนะฮะโดยที่เขาเคยมีงานวิจัยนะฮะที่พบว่าระหว่างที่เราเคี้ยวหมากฝรั่งนั้นนะครับขากรรไกรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการร้องเพลงเนี่ยมันจะไปทำหน้าที่อย่างอื่นแทนซึ่งสิ่งนี้นะฮะมันก็เลยจะส่งผลให้ประสิทธิภาพในการนึกถึงเสียงเพลงของเราลดลงขณะเดียวกันนะครับเขาก็มีคำอธิบายด้วยว่าการใช้ปากเคลื่อนไหวเยอะๆยังไปเกี่ยวพันกับการทำงานของ short term memories หรือพูดอีกแบบหนึ่งก็คือว่า earworm เนี่ยจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องของ short term memories นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้อวัยวะที่เกี่ยวกับ short term memories เนี่ยไปทำหน้าที่อื่นซะมันจะได้ลืมนะฮะเนื้อเพลงหรือว่าท่อนเพลงที่มันติดอยู่ในหัวของเราออกไปได้ อย่างที่สองนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ากำจัดเพลงนั้นออกไปไม่ได้สักทีนะฮะก็ให้แก้ปัญหาด้วยการไปฟังเพลงนั้นแบบเต็มๆให้รู้เรื่องกันไปเลยนะฮะ โดยที่เขาอ้างอิงถึงบทความเรื่อง Why You Can't Get a Song Out of Your Head and What to Do About It จากมหาวิทยาลัย Harvard นะครับจริงๆไม่ใช่มหาวิทยาลัย Harvard เขาบอกว่าเป็น Harvard Medical School นะฮะในบทความเขาก็แนะนำมานะฮะบอกว่าบางครั้งถ้าเกิดว่าเราหลีกเลี่ยงชะตากรรมแบบนั้นไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับชะตากรรมของเรา นั่นก็คือเข้าทำนองหนามยอกเอาหนามบ่มนะฮะก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถจะลืมมันได้ครับก็ไปฟังเพลงเวอร์ชั่นเต็มมันซะเลยอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าการที่บางครั้งเนี่ยเราวนเวียนกับท่อนเพลงบางเพลงในหัวของเราเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยอยากจะไปฟังเพลงเวอร์ชั่นเต็ม ซึ่งเขาไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆนะฮะแต่เขาบอกว่าเรื่องนี้นะครับมันเป็นแนวคิดที่เรียกว่า Zeigarnik Effect นะครับ Z E I G A R N I L นะฮะผมมาสอนภาษาอังกฤษอีกแล้วนะฮะโดยที่แนวคิดนี้นะครับเขาบอกว่า เวลาที่เราเริ่มทำหรือว่าฟังอะไรไปแล้วฮะสมองของเราเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าต้องทำหรือว่าต้องฟังต่อให้จบ เพราะฉะนั้นการฟังเพลงไปแบบครึ่งครึ่งกลางๆมันก็จะทำให้สมองของเราเนี่ยอยากเล่นเพลงนั้นต่อไปอีกเรื่อยๆกลายเป็นการวนลูปอยู่ในหัวอย่างต่อเนื่อง อันนี้เหมือนเวลาที่เราไปฟังเรื่องนินทาหรือว่าเรื่องเล่าจากคนอื่นเวลาที่เขาเล่ามาแล้วเล่าไม่จบเนี่ยเราจะแบบอยากรู้อะครับเราจะคันใช่ไหมฮะอันนี้ก็คล้ายๆกันนะฮะคือว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มฟังไปแล้วเราอาจจะอยากฟังให้จบเพราะฉะนั้นการที่เราได้ฟังเพลงตั้งแต่ต้นจนจบรวมถึงท่อนที่เราไม่คุ้นด้วยเนี่ยครับมันจะช่วยบำบัดนะฮะอาการที่เพลงเนี่ยมันวนลูปอยู่ในหัวของเราไปได้ อันถัดมานะฮะเป็นวิธีการสุดท้ายและเขาบอกว่าให้เรานะครับไปหากิจกรรมแนวที่ต้องใช้สมาธิจดจ่อเยอะๆนะฮะเพราะว่าตอนที่เพลงมันติดอยู่ในหัวเนี่ยครับมันมักจะโผล่ขึ้นมาตอนที่สมองเราอยู่ว่างๆพอดีเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะช่วยให้เราลืมนะฮะเพลงที่มันวนเวียนอยู่ในหัวของเราเนี่ยก็คือการไปหันไปทำกิจกรรมที่ต้องใช้การโฟกัสเยอะๆใช้สมาธิเยอะๆนะฮะแล้วก็ใช้ความคิดที่มันเข้มข้นอยู่ประมาณนึงนะครับ โดยที่กิจกรรมที่เหล่านักวิจัยเขาแนะนำนะฮะก็อย่างเช่นการเล่นซูโดกุนะครับหรือว่าไปเล่น crossword นะครับเพราะฉะนั้นคราวหน้าถ้าเกิดว่าเพลงมันขึ้นมาในหัวนะฮะต้องหยิบกระดาษขึ้นมาเขียนเลขซูโดกุทันทีนะฮะหรือว่าไปเล่นเรื่องของ crossword ต่างๆนะครับที่จะได้ใช้สมาธินะครับซึ่งจริงๆสิ่งเหล่านี้นะฮะวันนี้ผมเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยคือนอกจากจะมากำจัดเพลงในหัวนะฮะซึ่งค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีสาระมากมายนะฮะไม่ได้ส่งผลต่อชีวิตของเรามากแต่ว่าถ้ามองอีกในแง่มุมหนึ่งนะครับวิธีการเหล่านี้ก็อาจจะเอาไปปรับใช้นะฮะกับเรื่องของการแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่มันรกหัวของเรานะครับหรือว่ามันวนเวียนอยู่ในหัวของเราแล้วทำให้เราจิตตกได้เช่นเรื่องปัญหาในอดีตนะฮะเรื่องที่เราอกหักมาลืมเขาไม่ได้นู่นนี่นั่นนะฮะก็อาจจะลองไปหากิจกรรมอย่างอื่นทำที่เราจะไปจดจ่อกับมันแทนนะครับมันอาจจะช่วยให้เราลืมสถานการณ์เหล่านั้นไปได้แต่ถ้าเกิดว่าใครยังลืมไม่ได้นะฮะก็เอาสมาธิมาจดจ่อกับเอาดีเข้าตัวนะฮะหรือว่าจะมาชวนผมไปเล่นซูโดกุกับ crossword ด้วยกันก็สามารถที่จะลองทำได้นะครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วย quote ดี quote โดนเขาบอกไว้ว่า sometimes the worst place you can be is in your own head บางครั้งนะฮะสถานที่ที่น่าอยู่น้อยที่สุดก็คือการวนเวียนอยู่ในหัวของตัวเราเองครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟังรวมถึงกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.